พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นำโดยท่านเจ้าอาวาสนะครับ ได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นเนื้อนาบุญให้ที่บ้านกัลยาณมิตรของกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์ครับ ณ เมืองบาเซิล โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน โดยกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์นะครับ และครอบครัวจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระอาจารย์จะนำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำทุกท่านปฏิบัติธรรม น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศล จากนั้นนะครับสาธุชนผู้ใจบุญร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนกแก้วกันเตอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ครับ ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้นำทุกท่านนะครับ สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นข้อคิดและเป็นแนวทางในการดำรงตนให้เหมาะสมนั่นเองครับ